ราศีที่ในช่วงนี้ทำคุณกับคนไม่ขึ้นได้แก่ชาวราศีตุลและราศีธนูฟันธงครับ คุณที่ถูกฟันธงอย่าท้อแท้ใจมันเป็นแค่ช่วงเวลาหนึ่งผู้ที่เป็นมนุษย์จะต้องเจอกับโลกธรรมแปดประการ คือมีลาภมีเสื่อมลาภมีคนสรรเสริญมีคนนินทา มียศมีเสื่อมยศ มีชื่อเสียงหมดชื่อเสียง มีสุขมีทุกข์มันเป็นปกติของโลกธรรมแปด ดังนั้นไอ้คนที่ทำคุณกับคนไม่ขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่แปลว่าคุณเป็นคนชั่วคนเลวดังนั้นคุณควรจะรู้ช่วงจังหวะระยะเวลาจากโหราศาสตร์ว่าชาวราศีตุล นับตั้งแต่วันที่สามสิบเมษายนของปีที่แล้ว จนถึงสิบสองพฤษภาคมปีนี้มีดาวดวงหนึ่งคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นมรณะกับดวงชะตามันจะทำคุณกับคนไม่ขึ้นหรือจะเป็นคนถูกลืมคุณที่เกิดในราศีธนู นับตั้งแต่สามสิบเมษายนปีที่แล้วจนถึงสิบสองพฤษภาคมปีนี้ดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีโคจรเป็นอริกับดวงชะตา คุณจึงรู้สึกว่าอึดอัด ไม่ได้อย่างใจไม่เต็มที่กับผลที่เราทุ่มลงไป ทำอะไรแล้วนอกจากเราทำแล้วไม่เกิดคุณนะยังมานินทาให้ร้ายยังหันแว้งกลับมาทำร้ายเราอีกต้องทำใจต้องเข้าใจชีวิตมันจะผ่านพ้น เรื่องดังกล่าวนี้เมื่อพ้นวันที่สิบสามพฤษภาคมไปแล้วครับ ก็ขอให้คุณที่เกิดในราศีตุล และธนูจงมีความหวังและกำลังใจในการสร้างคุณงามความดีต่อไปเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ทำคุณกับคนไม่ขึ้นได้แก่ชาวราศีตุลและราศีธนูฟันธงครับ